ผิว แห้งแตก แพ้อากาศ คันเรื้อรัง หรือโรคผิวหนังอื่น ๆ ที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณอย่างแน่นอน มีอาการคันมาก รักษาไม่หาย เป็นขึ้นมาหลายครั้ง ทุกคืนจะคันมาก แล้วจะเกาจนเลือดไหลก็ไม่หยุด อาการคันผู้ที่เป็นโรคผิวหนังภูมิแพ้ เท่านั้นที่จะเข้าใจเมื่อคุณเป็นโรคผิวหนัง ภูมิแพ้แล้วคุณจะเข้าใจถึงความทรมานของโรคนี้ทำให้ โรคผิวหลังฝ่าเท้า แห้ง กลากเกลื้อน ผิว แห้งแตก แพ้อากาศ คันเรื้อรัง หรือโรคผิวหนังอื่น ๆ ที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ วิดีโอนี้เหมาะสำหรับคุณอย่างแน่นอน มีอาการคันมาก รักษาไม่หาย เป็นขึ้นมาหลายครั้ง ทุกคืนจะคันมาก แล้วจะเกาจนเลือดไหลก็ไม่หยุด อาการคันผู้ที่เป็น โรคผิวหนังภูมิแพ้ เท่านั้นที่จะเข้าใจเมื่อ